ยินดีต้อนรับสู่มหัศจรรย์คนหมาระเบิดดิจิตอลฉันชื่อว่ากูก้า ฉันเป็นผู้นำของเธอในการพบกับสิ่งที่ทำให้เธออ้าปากค้างโง่สมองมีปัญหา และสิ่งๆมากมายใช่ไหมแพ็กแมน ใช่แล้ว แต่นายไม่โคตรโง่เลยนะ งั้นเดี๋ยวนายจะกลายเป็นซอยจุเด้เอาว่าไปดูเด้อ กิ้งโกเอ็นกูโกเอ็นกิ้งและกือลังกังกันแจ็คจักจุกกดบกเป็นเกย์ เอ็ดไปและเล็ดไปเด็ดเดินบอยบิน มีโลกีและพระจันทร์และพระอาทิตย์เราโบยบิน ลาอ่ะเดี๋ยวตัวอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเอาบ้าอะไรวะเนี่ยเอาโอ้ยลูกตาบินเฮ้ยทางออกโอเคเอาเฮ้ยหายไปไหนวะเอาเฮ้ยโอ้โหโอ้ต้นไม้ปีศาจเอาผีโลกวิญญาณรถเอาเฮ้ย กูก้านี่เป็นตัวละครใหม่ไง เพราะถ้าเกิดเป็นตัวละครใหม่จริงเราต้องทำเพลงใหม่ใช่ไหมกูก้า แจ็คน่าจะทำไปเพื่ออะไรโอ้ว้าวนั่นมันตัวละครใหม่นี่นะ กูจะตอดแว่นบ้าๆได้ยังไงวะเนี่ย เธอทำอะไร เนี่ย อ้ายอยู่ไหนอ้ายเป็นใครแล้วนี่ที่ไหนแล้วนี่คืออะไรแล้วพวกนายเป็นใคร แล้วพวกนายเป็น บ้าอะไร ทำให้ต้องแสดงไปเพื่อ ใจเย็นใจเย็น ฉันว่าฉันน่าช่วยเธอได้นะเธอแค่ต้องใจเย็นเย็นแล้วนี่มันเกิดบ้าบออะไรกันวะเนี่ยนะ ไม่เธออย่าพูดคำหยาบซิเพราะมันไม่เหมาะสมนะ กูกล้าวันนี้ได้กล่าวไว้เมื่อปี 1800 คำหยาบเป็นเกย์ เธอ แล้วเธอจะได้โดนด่าแบบสุดยอดไม่มีคำหยาบด้วยนะ กูกักกอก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  What the อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแล้ว ตัวจะออกยังไง แล้วแบบทางออกอะ คือกูก้าก็ได้กล่าวไว้นะว่ามันไม่มีทางออกแล้วนะ นอกจากเธอจะกินซอยจุ80จาน ฮะ อุปากแจ็คแต่ใช่ ซอยจุ80จานมันหมดแล้วแต่ก็ต้องรอพรุ่งนี้แล้วนะ เดี๋ยวซอยจุ80จานเหรอ เดี๋ยวใช่คือมันเยอะมากแล้วมันก็เผ็ดมากไม่นั่นแหละ เดี๋ยวใครว่าตู้ปากแซบวะ ใช่นั่นแหละมันเผ็ดสุดๆเลยแหละ โอ้โอเคไอ้เข้าใจละ คืออันนี้มันเป็นความปัญญาอ่อนของโลกนี้ ฉะนั้นฉันต้องเล่นตามที่กูกล้าบอก เพื่อให้ความปัญญาอ่อนหายไป epic จ้ะ โอ้ไม่ หน้ากากดูระเบิด กูต้องเอากระ ปั๊บ เกณฑ์กูกล้าวันนี้เรามีอะไร ฉันอยากจะพาคนใหม่ของเราไปชมกันก่อนละ ที่นี่เรามีขยะ ขยะ ขยะเป็นขยะที่ขยะ ขยะโคตร epic ขยะเป็นสถานที่โคตรขยะ แล้วพี่ส่วนเดียว จมตาย เล่นรถโง่ พระจันทร์พระอาทิตย์ตามใจ มึงจะเลือกทำไม เดี๋ยวเอาซอยจู้น่ะแน่นอนไม่มี ใช่คือ The Void มันเป็นซอยจุเลนแต่มันหมดแล้วไง โอเค ก็เอาว่าแค่นี้ก่อนแล้วกัน และถ้าเกิดเธอจะหนีฉันจะมองเธออยู่ทุกที่ โอเค เธอน่ารักมากเลย เดี๋ยวชมนะโอเค เรารีบไปกันเลย เอ้ย เดี๋ยวเราทาง โอ้ว้าวฉันต้องหาไม้ถูพื้นสักอันแล้วแหละ เดี๋ยวแพ็กแมนจัดการเอง What the fuck เอ้ยเดี๋ยว นั่นทางออกใช่ไหมฉันเห็นทางออกอะ มันคือทางออกจริงๆอะไรคือทางออกวะ คือถ้ามันมีทางออกจริงมันคงเป็นแค่ประตูแดงแล้วอ๋อ มึงพูดอะไรวะ กูก็จะกล่าวว่าทางออกมันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้หรอกนะ เธออาจจะติดในการภาพหลอนเพราะประสาทไม่มี มันจะเกิดขึ้นเมื่อเธอเข้าโลกนี้เดี๋ยวภาพหลอนดิจิตอล เอาละ แต่ไม่เป็นไร เราจะมาหาชื่อเธอกันเธอชื่อว่าอะไร จัน เดี๋ยวกู Skibi เดี๋ยวชื่ออะไรวะเนี่ย Skibidi Toilet ก็ไม่ใช่แต่ Dark Lord ก็ไม่ใช่ โอเคอย่างน้อยเธอก็ยังจำชื่อบางแปลกๆได้ เอาว่ายังไงก็เราคงต้องหาใหม่เลย เอาเป็นว่าเอาแบบนี้เลยแล้วกัน ง่ายดี มันคืออะไรอ่ะ มันคือการสุ่มแบบเกลือนะ ก็ถ้าเกิดไม่อยากกินเกลือก็แผ่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ทำเค้กแล้วเสร็จแล้วก็กินมันอย่างความเร็วเหนือใจแล้วก็มันต้อง เอาล่ะ เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ เอาล่ะงั้นก็มาส่งมาเลย เกิดคิดอย่างนี้ชื่อ อะไรวะ โอเคเอาใหม่ แล้วเกิดคิดอะไรกับชื่อป๊อปปี้ <laughs> โอเคช่างมันเลยเอาละไอ้ไปละโอเคแจ็คนายพูดถูก ป๊อปปี้เป็นชื่อที่เหมาะมาก ฉันควรแนะนำสักทีเดี๋ยวไอ้พูดเลย เอาล่ะถ้าเจ้าความร้ายความตายเรื่องสยองมาซะฉันเค้ก เอ็กเป็นซอยจุได้ โอเคแน่นอนเราจะมีการผจญภัยใหม่เพื่อเธอ และเธอจะต้องมีความสุขกับมัน จ้าจะไม่อยากผจญภัยมันน่าเบื่อ เอาล่ะฟูโบหรือไอโตโตเราจะไม่ให้เธอเล่นด้วย ซึ่งการผจญภัยในวันนี้คือ รวบรวมว่าก๊อกกิ๊ก วาย วาย ทั้งโลกจะเต็มไปด้วยพวกก๊อกกิ๊ก และคุณจะต้องรวบรวมพวกมันทำอะไรอ่ะ ดีมากไอ้แบ็คแมนมันแล้วมันชื่ออะไร เอาว่าช่างมันเถอะพวกกอกิ๊กเป็นสัตว์ร้ายตัวเล็กที่จะขโมยของไปทั่วเหมือนกระทั่งบ้านเสาไฟจราจรชีสเค้กบ้าบ้าบอคอแตกช่องยูทูบผม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายขอให้สนุก หายตัว ไอ้ไรวะนี่ เราต้องทำอะไร เอาง่ายๆก็คือเราต้องรวบรวมมากอกิ๊ก แล้วเราก็จะต้องรวบรวมไม่งั้นเราจะโดนระเบิดนิวเคลียร์จากมันได้ เอ้ยหลอกตัวเองไปเถอะยังไงก็ไม่โดนโอ้ว้าวโอ้ไม่ไม่ไม่ โอ้ย โอ้ไม่เขาฆ่าซูโบไปแล้ว เอาละใครอยากกินน้ำมั้งโอ้ฉันคิดว่าเราควรไปซื้อน้ำหมายถึงตัวตลก เอาเฮ้ยหมอนาย นี่คุณอยากไปซื้อน้ำไหมหมายถึงตัวตลก ไม่ ฉันคิดว่าคอสโมนะกลายเป็นเกย์ไปแล้วนะ ฉันเลยไม่อยากไปหาเขา มันเตือนแล้วนะผมนี่เธอก็อาจจะกลายเป็นเกย์เดี๋ยว แล้วเกย์คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคือการที่เธอมีเพศทางเลือกนั่นแหละ งั้นก็แสดงว่า เกย์มันทางออกมันมีอยู่จริงแต่ต้องกินซอยจุแต่ไม่มีซอยจุก็แสดงว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่ง อะ ซอยจุอะไรมันมีจริงเว้ย แจ็คนายเป็นเกย์หรือเปล่า ยังไงก็ตามฉันไม่มีเพศอยู่แล้วเพราะฉันเป็นกระต่าย โอ้ย โอเคฉันเป็นคนผู้ชายเธอฉันไปหาคอสโม และปล่อยให้มากรุกไทยและก็สายริบบิ้นอยู่ด้วยกันมันจะต้องมีความสุขมาก แจ็คนายคิดดีๆแล้วเหรอว่ามาร์คลุกไทยกับริบบิ้นมันจะอยู่กันได้เอาแน่นอนมันมีความมั่นคงสูงมากจะสามารถเต้น beatbox ได้เลยแหละ เอาละ let's go โอ้หน้ากากฉันระเบิดแล้วเพื่อน ครับโอ้ขอโทษ แต่ทำตกใจนะ นี่คือห้องนอนของพวกเราหรืออีกชื่อนึงก็คือเบดรูม ใช่ฉันรู้มันภาษาอังกฤษแต่ยังไงมันก็น่านอนอยู่ดีคำว่าคือมันเป็นที่สำหรับพักผ่อนสำหรับพักพิงและมันก็มีของเธอด้วย ยังไงฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วว่าเราจะต้องผจญภัยไปทำเพื่ออะไร แต่ว่ามันไร้สาระออกเนาะ คือไร้สาระกว่าแบบช่อง YouTube บางช่องเนี่ย ก็ใช่ช่อง YouTube นั้นมันไร้สาระแต่ถ้าเธอไปดูช่องนั้นแล้วเธอก็จะค้นพบว่าช่องนั้นมันก็ไร้สาระจริงแล้วเธอก็จะเริ่มถามว่าโลกนี้มันต่างกับช่อง YouTube นั้นมันต่างอะไรกัน แต่ยังไงก็ตามเธอก็จะเริ่มคิดได้ว่าข้างออกนะมันมีจริงแต่ยังไงเธอก็ต้องกินซอยจุอยู่ดีซึ่งซอยจุมันไม่มีจริง แล้วเราก็ต้องกิน ยังไงก็ตามซอยจุมันก็มีจริงนั่นแหละแค่ลืมไปเฉยๆว่าลืมทำนะ เอาว่ากินซอยจุกันพรุ่งนี้โอเค ดีใจจังที่จบได้สักทีใช่ไหมพอนี่ เดี๋ยวที่นี่ไหนเรามาทำอะไร เราจะมาซื้อน้ำจากตัวตลกน่าเกลียด ฉันว่าเขาไม่อยู่ในห้องอะ ฉันว่าเขาน่าจะนอนอยู่ ไม่ต้องห่วงฉันมีกุญแจห้องอะไรเดี๋ยวนายเอากุญแจที่อยู่ในซอยจุฉันมาได้ไงนายมาได้ไง ช่างมันเถอะฉันก็แค่ทำมันเองจากคาราเมลเน่าอ่ะอ๋ออย่างฉันลืมของในห้องเธอด้วยนะมันเป็นตุ๊กตาหมาระเบิดที่มันติดระเบิดของจริงแจ็คไม่กดกูตายเลยแล้วว่าเพื่อน อะไรยังไม่กดระเบิดด้วยซ้ำ ยังไงห้องเธอก็ระเบิดแทนโอ้ว้าว ขอบคุณนะคอมโมที่เอาโบลิ่งเก็บไว้เอาล่ะ ไปละ เจอปืน โอ้ว้าว คอสโมนายเป็นเกย์ไปแล้วคอสโมเป็นมันคืออะไร มันคือสิ่งที่กิงเกอร์อธิบายก่อนหน้านี้แต่เธอคงยังไม่ได้ฟังเอาว่าเธอค่อยไปจดเอาเองแล้วกันเอาว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแล้ว เอาโอเคเราอาจจะหาตรงนั้นถ้าเรามีกูก้าโอ้โหคอสโมจะรู้นะว่าซอยจุ้ยนายทำมันบดแซ่บแต่ก็ยังไงก็ตามฉันก็ต้องใส่สปีกเกอร์ไม่ดีเพราะฉันเป็นคนกินโคตรเผ็ดเอาว่าคือฉันขอโทษ อะไรวะเนี่ย มา อ้าว เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันค่อยมาช่วยนะ โอ้ยลบ ซับเฟเซิร์ฟเวอร์ เอาเฮ้ยเอามันปีนกำแพงได้ไงวะ โอเคโอเคไปหาซอยจู เอาไอหมาระเบิดเลย ไอโยนั่นมันสีเหลืองมาแล้วนะ โอเค ไอกระปาล่ามันอยู่ไหนวะ โอเคยังไงก็ต้องหามันอยู่ดีแหละ เดี๋ยวช่วยมันก่อนคงได้ โอ้เอาละไอ้ริบบินฉันรู้เรื่องนี้มันยากมาก คือกิงก็มันตกลงไปอ๋อใช่ยังไงเราก็ต้องทำนี่หว่า เอาละ คือใช่ที่เราไม่เก่งเรื่องการกระโดดร่มอยู่แล้ว โอ้โอเคจะกลับมาละ ทำอะไรอ่ะขอทำด้วยดิแจ็ค อย่ายุ่งกับเรื่องนี้แต่ยังไงเราต้องการโอ้ฉันไม่อยากช่วย คือ คอสโมเป็นยังไงหวังว่าคงไม่กลายเป็นเกย์เพราะฉันเซ็ตหยอนะโอ้เขากลายเป็นผู้หญิงแทนไปละ มันดีกว่าเดิมนะ ใช่ไหม โอ้โอเคดีนะที่เขายังไม่กลายเป็นเกย์นะ โอ้ชิบหายละ ใช่เอาโบลิ่งไหมโอ๊ยอ้าว ว้าว ปฏิจำ บงบง โตโต สไตร์ช่างมันป่ายงี่เง่า โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย มันน่าจะเป็นงูนะ ปั๊บ ลากาตาเธออยู่ไหน เธออยู่ไหน โอเค คือ ฉันไม่น่าจะช่วยได้เพราะ คือก็ดูสิมือยังมันเลอะซอยจูอะแล้วคือมันต้องเช็ดมือไง คือไม่ หนัก คือ พูดอะไรวะ โอเคงั้นฉันไปหา เอง โอเคก็เดี๋ยวฉันไปหาเคนแต่อยู่อย่างนี้แหละ แล้วฉันเจอกันนะ ก็ว่าไปแค่นี้แหละ กับแจ็คเจอปืน โอเคก็เดี๋ยวฉันมานะ ขอเวลา20 ปีเดี๋ยวก็มาแล้ว ให้ตัว เก่ง พวกเรากำลังมีปัญหาโคตรใหญ่เลยแหละ ฮัลโหล ห้องนี้ เอาเฮ้ย นี่ตู้ปลาไข่อู้ ฮะ จำสแกนลูก โอ้ยเจ็บแก้มอะ เสียงอะไรวะ เฮ้ โอ้ โอเคปัญหามาแล้ววิ่ง โอ้ยนิ้วยังครบนี่หว่าโอเคคือเอาเป็นว่าฉันไม่ได้จะมาผจญภัยแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาเป็นเกย์หรอกนะ คือฉันก็แค่มาหลบจากสิ่งอะไรอันตราย ในฐานะที่ฉันเป็นผู้สูงอายุที่สุดในที่นี้โอ้ นั่นไงฟูโบ เฮ้ยไอ้กิ๊กเกอร์ช่วยตัวเร็วๆที่กูจะโดนเด็ก โอ้ยอะไรวะน่ะฉันจะไม่อยากช่วยแล้ว เป่ายิงจุก โอ้ยมือมันกระดาษ yes ตายแล้ว กิ๊กเกอร์ไอ้บ้าเอ้ยเอาติดแก้วมือกับตัวสิวะ โอเคก็ยังไงมันก็รอด ไอ้ไม่รู้ไอ้ไม่รู้ไอ้ไม่รู้ โอ้โอเคมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันไม่เหมือนซีกเลยซีกมันต้องช้ากว่านี้ โอ้ยมันโคตรโล โอ้โอเวแล้วมันมาแล้ว โอเคโอเคแอบ ไปสั่งแล้วกัน มีเห็นไหมมังกี้มังกี้ดาเสือจุดโอ้โหมันมาแล้ว เอียง เอียงแล้วไปแล้วมั้ง มีอันไหมมังกี้ ตุลอด โอเคโอเคเคนมันอยู่ไหนวะเนี่ย ทางออก เอาว่า ลากาตากูก็ตด หายตัว โอ้ทำไมมันยาวจังวะ โอ้ใช่นี่มันแมปดอ ห้องที่สอง ถ้าฉันต้องเปิดครบลองให้จริงฉันน่าจะตายก่อนนะเนี่ย ห้องที่สาม สี่ มา ด้วย มันคืออะไรวะ มันพูดอะไรวะ โอ้ โอ้ ไงซูเบอร์ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นายพูดบ้าอะไรวะเนี่ย คอสโมเป็นเกย์เหรอใช่ฉันขอโทษเรื่องที่ฉันโกหก แล้วเขาเป็นเกย์ตัวจริงก็ใช่เขาก็เกย์ไม่น่ารักอะ นี่มันเกย์เราห้ามโดนสักหยดทั้งนั้น โอ้ ง่ายดีว่ะ ผู้หญิงขึ้นก่อนเดี๋ยวไม่ดิเองใช่ อ้าวเฮ้ยเจ็บนะเว้ย เดี๋ยวนะ ไอ้โพนี่อะไรนั่นมันไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันไม่ใช่ทั้งหมดนี้ อุปปาก ห้องนี้50โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย51โอ้ยมี100 บาทแล้วไงวะ52 54เอ้ย55 56นี่ไม่ใช่แมปดอแล้วอะไรวะเนี่ย เปิด เดี๋ยวVR ของ ไอ้ VR แล้วสันดานนรก ไปแล้ว หายตัว บาทสุดท้าย ทางสุดท้ายแล้ว เมื่อไรกูจะได้ออก เปิดประตู นี่มันไม่ติซอยจู ที่ว่างเปล่า Yes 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 เธอจะได้ไปแล้ว Yes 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 ขอบคุณนะที่นายซื้อเค้กเลี้ยงฉันนะไม่นายกลายเป็นซอยจุแน่ไอ้แพ็กแมน ฮะในนาฬิกาบ้าบอ มีข่าวรายงานว่ามีคนไปที่มิติซอยจุ พวกเขากำลังจะเผ็ดตาย ฉันต้องกันไม่ให้พวกเขาท้องเสีย อ้าวตัวทำอะไร โอเคมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อใช่แล้ว มันก็คือการผจญภัยขอให้มีเพื่อน คือ คิงเกอร์ คืออะไร คอสโมกลายเป็นแกเหรอโอ้ว้าวทำไมไม่มีใครบอกเลย เอาล่ะงั้นก็เอายัดไปในหลุมใจเกเร เอาล่ะคิงเกอร์ฉันขอบคุณนายมากนะแต่ฉันคิดเสมอว่าคนต่อไปควรจะเป็นนาย 1,800% ไม่ขอบคุณ มันแสดงเห็นว่านายมันขยะ โอ้ โอ้ อะ มือมันจะกลับเป็นปกติแล้ว ดูไม่แอบไปมึงเนี่ยแบบนี้มึงโดนตอกแน่ อะไรคือฉันขอโทษเรื่องนี้มิติซอยจุมันไม่มีซอยจุคือฉันยังทำไม่เสร็จหมูมันแถวนี้มันก็หายหมดแล้วตอนนี้หมูขึ้นราคาจาก899เป็น199อีก คือเอา <laughs> มันขึ้นเป็น1999อ่ะเอาหน่อยคือราคามันแพงแล้วกันฉันก็เลยน่าต้องไอ้ตัวเธอกินอาหารปกติไปก่อนเอาว่าซอยจุมันหมดแล้วกันโอเค และพวกเธอสามารถปัก ควีนได้เราจะลอง เราเลยมีอาหารชุดใหญ่ให้ การทำด้วยความรักจากแพ็กแมน รู้อะไรไหมความหิวของฉันมันเยอะกว่านาย เดี๋ยวนายไม่ได้ทำบ้าเลยอะไรทุกคนหิวได้ คือเอาจริงอะเราไม่ต้องกินหรอกเพราะเราน่ะ ไม่ได้ติด hunger 99แต่เราติด regeneration 99ทำไมถึงเราจะหิวอะแต่เราก็ไม่โดน damage จะออกไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาเอ้ยเดี๋ยวเนื้อไปไหน ฉันไม่ใช่มังสวิรัติ ไม่ตูอยากกินเนื้อ ทำไมไม่มีใครตักเนื้อตูเลยช่วย ไม่ ตูอยากกินซอยจุ 8,000 จาน และในที่สุดกองขยะสุดโสโครก และมิติซอยจุที่ว่างเปล่า ก็อยู่แค่ในคอมโง่คอมหนึ่ง มหัศจรรย์โรงละครสัตว์หมาระเบิด The End.